สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ สิ้นเดือนแล้วนะ อ่ามาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์มี เก้า ไม้เท้านะคะ มีแปดไม้เท้านะคะ มี strength นะคะ เขาบอกวันนี้เหนื่อยหน่อยนะ คนวันอาทิตย์งานเยอะงานเข้างานแยะ ทำจนแยกร่างทำนะคะ ไม่อยากจะทำ ทำจนทำไม่หวัดไม่ไหว <laughs> นะคะ แต่ว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะ นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า ไพ่บอกว่าวันนี้ทำดีได้ดีเห็นผลทันตานะคะ นะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ขอสามใบนะคะ วันจันทร์มีหกถ้วยนะคะ นะ มีควีนเหรียญนะคะ มีสี่ไม้เท้านะคะ คนวันจันทร์บางคนได้เดินทางนะคะ นะ บางคนได้ อ่ากลับไปยังที่ที่เคยจากมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเกิดนะคะ โรงเรียนเก่านะคะ ประเทศที่เคยไปอยู่นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้เดินทางไปเองอาจจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ในแอเรียเหล่านั้นน่ะนะคะ ได้กลับมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันอีกนะคะ มีการดูแลซึ่งกันและกันบริวารญาติพี่น้อง บางคนมีการติดต่อสื่อสารกับคนทางบ้านทางไกลนะคะ หรือว่าที่ที่เคยจากมานั่นเองนะคะ บางคนได้พบรักพบเจอกับคนที่มีอายุต่างวัยนะคะ แล้วก็มันความรักมันสุกงอมนะนะคะ หรือว่าคนคนนี้แหละนะคะ จะเป็นอ่าอนาคตเป็น the future ของเราได้นะคะ เป็นอนาคตของเราได้นะคะ ขอให้ดูแลกันไปเนาะ มีควีนเหรียญวันนี้อาจจะมีเรื่องจับจ่ายนิดนึงนะคะ เรื่องหน้าที่การงานความมั่นคงหรือความรักดีนะคะ บางคน มีการคุยเรื่องแต่งงานแล้วนะนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อุ้ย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  ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่า เป็น King of Wands นะงานเด่นงานโดดงานเด่นนะคะ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานดีนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคารสามใบ คนวันอังคารมี Hermit นะคะ The Sun ก็มานะคะ และ Strength นะคะ คนวันอังคารวันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องของการหาทางออกแก้ไขปัญหาอะไรใดๆด้วยความสามารถของตัวเองแต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณมี The Sun นะนะคะ ไม่มีความมืดมนใดนะคะ ที่จะปิดทางคุณได้เลยนะคะ วันนี้มีแสงสว่างส่องนำทางให้คุณเสมอนะคะ ก็รอดยังไงก็รอดนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องอดทนหรือใช้ความเหนื่อยยากนิดหนึ่งนะคะ หรือวันนี้อาจจะไม่ได้เหนื่อยอะไรเอง แต่ว่าจะได้เจอกับผู้ที่มีความกำยำล้ำเลิศ <laughs> นะคะ สายสตรองสายแข็งต่างๆนะจนเราสู่ฮกเลยก็เป็นได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่ออกมาบอกว่า happy ending ดีมีใดๆนะคะอาจบางคนอาจจะได้กลับบ้าน บางคนอาจจะแบบว่าคิดถึงบ้าน หรือบางคนอาจจะมีอ่าเรื่องของการ settle down นะคะ ที่นี่แหละคือบ้านนะกับใครบางคนนะฮะนะบางคนก็แบบว่าทุกอย่างเนี่ยคือวันนี้จุดสุดท้ายแล้วก็คือไปได้สวยนั่นเองนะ เหนื่อยแต่สำเร็จดีนะคะนะโอเคนะฮะต่อไปคนวันพุธบ้างนะคะ คนวันพุธสามใบมีเด็กถือไม้เท้านะฮะ แล้วก็ ราชินีเหรีอ่าเด็กถือเหรียญอีกนะ วันนี้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีเด็กอ่าราชินีดาบนะคะไม่เด็กนะ <laughs> นะคะเขาบอกว่าวันนี้นะเจ้าชะตาโฟกัสงานดีนะคะนะทำงานเก่งนะคะ หรือว่าขยันทำงานดีนะคะนะก็เป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไปอยู่แล้วนะคะนะอาจจะมีเรื่องของอ่าโชคลาภจากคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือคนที่มีลักษณะอ่ารุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าลักษณะคล้ายเด็กมีความร่าเริงสดใสนะคะอาจได้รับโชคหรือว่ารับเป็นเงินเลยก็ได้นะนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงระวังคนหน้าตึงๆอย่าเข้าใกล้เขานะคะ เดี๋ยวเขาจะฟาดจะฟันเอานะคะ อย่าไปกวนตีนใคร <laughs> เนาะประมาณนี้นะคะ ใครเห็นนะใครหน้าตึงๆเงียบๆไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาอะนะเล่นกับเด็กดีกว่า <laughs> สบายใจนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนะ มี The Sun นี่ไงเขาบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะ คุณก็ยังมีดวงที่ดีและแข็งโป๊กเสมอนะ มีความอ่าเรียกว่าอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีออร่าดีนะคะมีเขาเรียกว่ามีแสงสว่างดีก็คือ The Sun เนี่ยคือมันแข็งนะก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่วันนี้คุณก็ ไม่แพ้นะ ชิวๆนะคะเนาะเออประมาณนี้เนาะไปได้สบายๆเออนะคะเนาะตามนั้นเลยนะฮะต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะ คนวันพฤหัสเอาห้าเหรียญมาเลย และ แปดเหรียญก็มาอ่าก็ยังดีนะ และ อ่า Judgment นะฮะอ่ะคนวันพฤหัสนะไพ่ออกสามตัวอย่างนี้เขาขี้เกียจไม่ได้ต้องขยันอย่างเดียวนะคะขี้เกียจอดขยันมีพูดง่ายๆนะคะนะอ่าหรืออีกในหนึ่งเขาบอกวันนี้นะเจ้าชะตาการเงินไม่ค่อยดีหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเงินไม่ค่อยดีนะคะนะการเงินอาจถูกเบียดเบียนเบียดเบียนนะคะนะหรือไม่ก็แบบว่าการเงินเนี่ยมีเรื่องของความยากลำบากนะคะอ่าแล้วก็เขาบอกว่าแต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังมีเรื่องของการ ถึงมันจะไม่ค่อยดีแต่ว่ายังหาเงินได้นะคือเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมี skill อะนะยังหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะยังสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะก็คือยังสามารถที่จะหาเงินหางานหาอะไรทำได้นะคะยังยังแบบว่ายังไปรอดอยู่นะคะถึงแม้การเงินจะไม่ดีหรือบางคนรอขายโปรเจกต์รอขายสินค้ารอขายอะไรบางอย่างเนี่ยมันกำลังจะได้เงินแล้วเด้อนะอีกนิดเดียวอดทนทำไปอย่าอยู่นิ่งๆหยุดไม่ได้คุณหยุดไม่ได้คุณต้องทำอย่างเดียวถ้าทำคุณรอดนะคะแล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็น judgment มันคือผลของการกระทำของคุณนั่นแหละถ้าคุณขยันคุณจะมีเงินนะคะแต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยคุณตายแน่ๆนะคะก็คือไม่มีเงินแน่ๆนะคะเพราะไพ่ไพ่ไพ่เจ้าชะตามันเป็นไพ่บอจีเนาะไพ่ห้าเหรียญเนาะนะคะก็ต้องขยันอย่างเดียวนะหยุดไม่ได้ต้องทำนะคะถ้าตราบใดยังหายใจยังต้องทำมาหากินนะคะหยุดไม่ได้เลยนะคะทำไพ่ก็บอกอยู่ว่าทำยังไงได้อย่างนั้นนะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณขยัน มันเป็นเรื่องงานเรื่องเรื่องเงินแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณขยันนะเงินมันจะเข้ามานะคะหรือว่าอดทนทำไปอีกนิดนึงมันจะสำเร็จอยู่แล้วเงินก้อนกำลังจะมาแล้วต้องทำต้องลุยนะคะต้องอย่ายอมแพ้เด็ดขาดขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกว่าช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องของการพึ่งสายมูนะคะบางคนก็ ไป หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพศรัทธานะคะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพศรัทธาหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปมูอะไรนักหนาแต่ช่วงนี้พักชักชักอ่าพักนี้ มี sixth sense ลางสังหรณ์แปลกๆที่แม่นยำก็ได้นะคะตามนั้นเลยนะคะ อ่าต่อไปคนวันศุกร์บ้างนะคะ ว้ายคนวันศุกร์ได้เก้าเหรียญยืมตังค์ได้เด้อ แล้วก็ King of Wands นะฮะเงินดีงานปังนะคะ และอุ้ย The Sun ไพ่เลิศเลอ perfect นะคะเขาบอกว่าวันนี้เกินต้านคนวันศุกร์เกินต้านนะคะใครจะต้านนางต้านไม่อยู่จริงๆการเงินก็ดีการงานก็เลิศนะคะแถมมี The Sun ปิดท้ายสวยๆไม่อยากพูดเยอะไพ่มันดีนะเงินดีงานดีค่ะนะคะวันนี้ชีวิตมีแสงสว่างสดใสซับซ่า <laughs> ขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า อ่าแต่เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่มันยังต้องรอก่อนนะคะมันยังไม่ได้ดังใจนะแต่ว่าพอรอไปสักพักหนึ่งนะคะผลตอบรับมันจะสมใจซะ อ่าสมใจเต็มที่ของคุณนะที่สมแก่การรอคอยว่างั้นเถอะนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยมันยังคงต้องรออยู่ก่อนนะคะนะหรือบางคนลงทุนลงแรงอะไรไว้มันยังไม่เห็นผลนะคะมันจะได้ในอนาคตนั่นแหละนะนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์บ้างนะคะ คนวันเสาร์มีหกไม้เท้านะคะ มีแปดไม้เท้าอ๋อ งานเยอะหรือเปล่า อืม และก็มีไพ่พระสังฆราชเขาบอกคนวันเสาร์อะนะคะมีเรื่องของอ่าการงานนะคะโดดเด่นนะคะการงานเนี่ยนะบางทีบางคนเนี่ยมีความ flexible ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะบางคนแบบว่าเอ่อ สบายขึ้นดีขึ้นไม่ต้องกรำไม่ต้องตรากตรำมากแล้วนะคะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะนะการงานมีการขยับขยายพุ่งไปข้างหน้านะคะก็คือมันดีขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอยู่นะนะคะหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่าเขาบอกว่าอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เซ็นเอกสารสัญญานู่นนี่นั่นนะคะบางคนได้พบรักพบเจอคนถูกใจนะคะหรือได้คนคนได้พบคนโสดได้พบเนื้อคู่จากงานนะคะตามนั้นเลย จบแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเร็วๆนี้มีดูดวงฟรีให้อีกนะเตรียมอ่าไปกด subscribe เพจกดกดกระดิ่งไว้อ่ะไอ้ Facebook อะค่ะจะได้ดูดวงฟรีเวลามีไลฟ์จะได้แจ้งเตือนไปได้เข้ามาดูกับเขาทันเนาะนะคะสนุกสนุกกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ